สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวช่อง Electronic Channel จะพาทุกท่านมา ซ่อม พัดลม Hatari นะครับยี่ห้อ Hatari นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการนะครับ มาดูอาการว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ย ก็คือมอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ มีเสียงนะครับ มีเสียงแล้วก็หมุนช้านะครับ หมุนช้า ในกรณีที่ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ย จะทำให้ มอเตอร์มันมีปัญหานะครับ เนี่ยครับเป็นอาการจะมีเสียงดังนะครับ เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการแก้ไขนะครับ ว่าเราจะแก้ไขยังไง ครับ หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วจะเห็นว่าฝุ่น เนี่ยเยอะมากนะครับ เกาะเต็มนะครับ อย่างเงี้ยจะทำให้พวกแกนพวกอะไรเนี่ย มันหนืดนะครับ จะสังเกตว่าแกนจะเริ่มหนืดน่าจะฝืด แล้วก็ สาเหตุหลักๆก็คือบูชนะครับบูชแล้วก็แกนที่สักหลาดซับน้ำมันมันแห้งหรือเปล่านะครับ อันนี้จะมีพวกเส้นผมอะไรติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราต้องทำความสะอาดออกให้หมดครับเดี๋ยวผมจะเป่าพวกฝุ่น นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ถอดล็อกใบนะครับ โดยการใช้คีม นะครับใช้คีม งัดขึ้นนะครับ งัดในลักษณะนี้ งัดขึ้นนะครับ อย่าให้ปลายคีมเนี่ยไปจิกกับตัว ก้าน แกนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราถอดไม่ออก มันจะไปเบียดบูชนะครับ งัดขึ้นทีละนิดนะครับ มันก็จะออกมา แล้วก็ ถอด แคปสตาร์ทนะครับ ทุกครั้งเราต้องถอดแคปสตาร์ทนะครับ เพราะว่าเวลาเรา รื้อมอเตอร์ออกเนี่ย มันจะได้ไม่ติดทำให้ขดลวดมันไม่ตึงนะครับ เราต้องปล่อยให้มันอิสระนะครับ แล้วก็ถอดล็อกสาย นะครับ ตัวนี้จะล็อกสายไม่ให้สายมันตึงนะครับ ส่วนที่3ก็คือถอด ขาสาย ขาสาย น็อตตัวล่างนะครับน็อตจะตัวนี้ ถ้าไม่ถอดเราก็จะ ปลดมอเตอร์ออกมาจากตัวฐานไม่ได้นะครับ เราต้องถอดออกด้วย ครับ <coughs> ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็ ค่อยๆแงะมันออกมานะครับมันก็จะออกนะครับ ส่วนที่4นะครับที่จะต้องถอดก็คือตัวล็อกใบนะครับไอตัวล็อกแกนมอเตอร์ นะครับตัวล็อกขาตัวล็อกฉีดไล่พวก จาระบี ไล่พวกจาระบีที่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วเนี่ย นิ้วล่างนะครับ นิ้วหนีบสายไว้ ชุดเนี้ยไม่ให้สายมันขยับนะครับเทคนิคนะครับ หนีบสายไว้แล้วก็ประคองมอเตอร์ ให้เราคิดว่ามันมั่นคงที่สุดนะครับถ้ารู้สึกว่ามันแข็งก็เคาะให้น็อตมันขยับหน่อยนะครับ มือหนึ่งก็ประคองสายไว้นะครับอย่าพยายาม ลืมนะครับอย่าพยายามลืมถ้าลืมปุ๊บเนี่ยกระชากจบเลย มอเตอร์พัง ขาดเส้นเดียวก็ยังหาเจอนะแต่ถ้าขาดทั้งหมดมันก็ หาต้นตอยาก ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมที่จะนำไปใช้งาน นะครับจะเห็นครับ สนิมนะครับสนิมจากแกน ครับ ที่ผมหยอดน้ำมันมันจะถอดง่ายนะครับถ้าไม่หยอดมันจะถอดยาก เนี่ย ตัวนี้ ถอดออกข้างหลังแต่ว่า มันมีสนิม มันก็เลยดึงยากเดี๋ยวผมจะใช้ กระดาษทรายนะครับขัด กระดาษทรายละเอียดนิดนึงขัดให้สนิมตัวนี้ มันออกนะครับถ้าเราไม่ขัดเราไปฝืนดึงมันนะครับถ้าไปฝืนดึงมันเนี่ย จะทำให้มอเตอร์ สายมันขาดได้นะครับ เพราะช่วงที่เราดึงเราจะลืมตัวเวลาดึงเรา จิตใจเราจดจ่ออยู่กับแต่แกนนะครับ แต่เราลืมไปว่าอีกนิ้วนึงเนี่ยเราประคองสายอยู่ ดังนั้นเนี่ยข้อควรระวังเลยนะ ทำให้มัน คล่องตัวที่สุดนะครับ ให้มอเตอร์มันออกได้ด้วยการดึงแบบโดยไม่ใช้แรงเยอะนะครับเห็นนะครับ มันจะออกง่ายนะครับ ข้อควรระวัง เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวเนี้ย พยายามถ้ามันถอดไม่ออกนะครับปกติมันจะดึงออกแต่ถ้ามันถอดไม่ออกต้อง เคาะๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆแซะมันออกนะครับถ้าเราไปงัดมันเนี่ย ถ้าเราไปงัดมันแรงเกินอย่างเงี้ยมันจะทำให้ขดลวดเนี่ยมาเบียดกับ แกนนะครับขดลวดพอมาเบียดกับแกนแล้วเนี่ย มันทำให้ช็อตรอบนะครับ พอเราเคาะ แล้วก็ค่อยๆแงะออกมาตามร่องนะมันก็จะดึงออกแล้วครับ มันจะออกง่ายนะครับเห็นไหมครับ นี่ ประคองไว้นะครับประคองมอเตอร์ไว้ ที่ผมให้ประคองก็เพราะว่านี่สายมันจะเล็กมาก ถ้าคุณดึงเมื่อไหร่เนี่ยคือขาดทันทีนะครับ ส่วนตัวสีขาวเนี่ย จะเป็น thermofuse นะครับ thermofuse ตัวนี้120 องศากับถึง130 องศานะครับของ Hatari ที่เขาใช้งานอยู่220 โวลต์2 แอมป์นะครับตัวนี้ถ้าเกิดขาดมอเตอร์จะไม่หมุนนะครับมอเตอร์จะไม่หมุนแต่ถ้าเกิดมันไม่ขาดถ้ามันหมุนแต่ไม่มีแรงจะไม่เกี่ยวตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวกับตัว thermo เราอย่าไปยุ่งกับมันเมื่อกี้มันยังหมุนอยู่นะครับแสดงว่า thermofuse ไม่ขาดนะครับ แต่มันจะถ้าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ย มัน จากที่มันหมุนเอื่อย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 แบบเนี้ยมันใช้แรงเยอะแล้วทำให้มอเตอร์ตัวเนี้ยมันอุณหภูมิมันสูงกว่า สูงพอถึงค่า thermofuse สมมุติ thermofuse มัน120 องศาเนี่ยมันก็จะตัดตัวเนี้ยมันก็จะขาดนะครับทำให้ เปรียบเสมือนกับว่ามอเตอร์มันเสียนะครับดังนั้นเนี่ย เราควรซ่อมก่อนที่มันจะเกิดปัญหานะครับ ตัวนี้ผมจะตัดปัญหาเรื่องมอเตอร์ไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันหมุนแต่มันหมุนค่อยนะครับ อาการหมุนช้าเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ3สาเหตุ3สาเหตุหลักๆนะครับ3สาเหตุหลักๆนะครับ สาเหตุแรก ครับสาเหตุแรกก็เกิดจาก ตัวบูชนะครับ ตัวบูชมันสึกนะครับ สาเหตุที่2นะครับ เกิดจาก cap start ตัวนี้ ลดค่าความจุนะครับตัวนี้ของ Hatari 18 นิ้วเนี่ยมันใช้ cap start อยู่ที่ 1.5 ไมโครฟารัด นะครับ 1.5 ไมโครฟารัดเห็นไหมครับ 1.5 ไมโครฟารัด400 400 โวลต์นะครับ400 โวลต์ AC ยี่ห้อนี้ดีนะครับยี่ห้อ HK แนะนำให้ซื้อยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้มันจะมาตรฐานนะครับแล้วก็มันจะทนนะครับมันจะไม่ค่อยเสียบ่อยไม่เหมือนกับเนี่ยครับยี่ห้อ HK ยี่ห้อนี้จะใช้ดีนะครับแนะนำ <coughs> ถ้าไปซื้อ แต่ถ้าเป็นของจีนเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณไม่ถึงปีครับบางทีมันก็ระเบิดบ้างมันก็ปริบ้างแล้วก็ค่าความจุมันลดบ้างเพราะว่าโครงสร้างข้างในเนี่ย มันถูกออกแบบมาไม่มาตรฐานนะครับอย่างตัวนี้มันมาตรฐานซึ่งข้างในเนี่ยมันจะหล่อด้วยเรซินจะตรวจสอบก่อนว่าอะไรมันเสียแต่หลังจากที่เรายึดขดลวดแล้วนะครับมันก็จะเราก็จะทำอะไรกับมันก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมาคอยระวังมันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราต้องคอยระวังมันนะครับแต่พอผมยึดเสร็จ ผมก็เริ่มมาหา อาการข้อขัดข้องของมันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ตัวที่3หลักๆเลยก็คือแกนนะครับอย่างที่ผมบอกครับแกนเนี่ย ถ้าเกิดมันสึก เราจะใช้นิ้วเนี่ยครูดเนี่ย มันจะสะดุดนะครับมันจะใช้เล็บขูดมันจะสะดุดนะครับตัวนี้ยังไม่สะดุดนะครับก็คือแกนมันยังไม่สึกนะครับแกนไม่สึก แต่ มาดูบูทนะครับว่าบูทสึกหรือเปล่า ครับ บูทหลัง ครับ ถ้าเกิดว่า เราเทสบูทนะครับ เราใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปแล้วเราโยก ซ้ายฝานะครับโยกซ้ายฝาอย่าไม่หมุนไม่หมุนอย่างนี้ไม่ขึ้นลงอย่างนี้นะครับโยกซ้ายฝาอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะรู้สึกว่าแกนมันกระตุกนิดนึงนะกึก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 นะครับ กึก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 เนี่ยตามจังหวะที่เราโยกแสดงว่าตัวเนี้ย เกิดจากบูท เสื่อมสภาพนะครับบูทตัวเนี้ยเสื่อมสภาพบูทหลวมนะครับ นี่บูทหลังนี้ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยน ประกอบไปก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่2เดี๋ยวบูทหน้ามาดูนะครับบูทหน้าว่ามันมีปัญหาหรือเปล่ามาดูบูทหน้านะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับใส่ด้าน นี้ก็ได้ นะครับ บูทหน้า บูทหน้าก็โยกเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เราขยับปุ๊บมันจะมีการโยกตามจังหวะมือที่เราขยับนะครับ กึดกึดเหมือนกันนะครับแสดงว่าบูทเสียทั้งบูทหน้าและบูทหลังนะครับตัวนี้2เราเปลี่ยนได้เลยนะครับบูททั้งบูทหน้าและบูทหลังถ้าเราไม่เปลี่ยนเดี๋ยวปัญหาเกิดอีก ครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนบูทก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบูทหลังก่อนนะครับบูทหลังเนี่ยมันจะตอกยากหน่อยนึงนะครับ ถ้าในกรณีที่เราถอดตัวนี้ไม่ออกนะครับเราเวลาเราตอกเราต้องระวังนะครับ ไม่ให้ไอ้ตัวเนี้ย ชุดเฟืองสายเนี่ยมันแตกนะครับแต่ รุ่นเนี้ยมันทนอยู่ครับถ้าเป็นรุ่นอื่นมัน จะบางนะครับตัวอลูมิเนียมชุดนี้มันจะบางแต่ของ Hatari เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งนะครับชุดนี้ผมเคยตอกสามารถตอกได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมขอถอดก่อนดีกว่าเพราะว่า มันจะเข้าได้ง่ายกว่านะครับ กว่าที่เราไม่ถอดนะแต่บางตัวมันจะถอดยากนะครับถ้าถอดยากเราก็ไม่ต้องถอดก็ได้ ตอกแบบประคองเอานะครับ ถอดเฟืองทรายนะครับชุดเฟืองทรายออกนะครับเราจะ สังเกตให้นี้อยู่ข้างบนนะครับ ชุดเนี้ย เฟืองทรายจะหันข้างบนบางทีเดี๋ยวเราประกอบมันจะประกอบกลับด้านกันอย่างนี้ต้องเสียเวลาเพราะมันเข้ากันได้เหมือนกันเห็นรูตรงยัดอย่างเดียวเลยมันไม่ได้ครับ มันบังคับอยู่ เขี้ยวมันจะบังคับอยู่ ตอกออกมาเลยครับ ก็จะออกถ้าเกิดว่ามันหักแบบนี้เปลี่ยนเลยครับถ้าไม่เปลี่ยนมันจะล็อกบูทไม่อยู่นะครับมันจะล็อกบูทไม่อยู่อย่างเงี้ยมันกรอบแล้วเหมือนกับเปลี่ยนมารอบนึงแล้วนะครับตอนนี้ รอยถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับมีการย้ำร่องบูทอยู่ครับ นี่ก็น่าจะเป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้ เป็นสักหลาดซับน้ำมันนะครับ สักหลาดซับน้ำมันตัวนี้ถ้าเกิดมันแห้งมันก็จะทำให้กินบูทได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้ามันแห้งเนี่ย มันจะทำให้แกน โรเตอร์เนี่ยฝืดทำให้มาเสียดสีกับตัวบูช พอเสียดสีกับตัวบูชนานเข้านะครับมันเกิดความร้อนพอเกิดครับหลังจากที่เรา ได้บูชแล้วนะครับเราก็ใส่บูช เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็สักหลาดซับน้ำมัน นะครับแล้วก็ ตัวล็อกบูชนะครับแล้วก็ตอกอัดเข้าไปเลย ผมจะใช้การตอกอัดเข้าไป พอหลังจากเข้าแล้วเนี่ย ให้เราทำการ ย้ำขอบนะครับย้ำขอบ ตอกย้ำตอกมันตอกแล้วก็ย้ำมันเข้าไปไม่ให้ ไม่ให้ตัวล็อกบูทเนี่ยมัน เด้งออกนะครับ ตอกตะเข็บมันนะครับ ถ้าเราไม่ตอกนะครับตัวล็อกบูทมันเด้งออกแล้วมันก็จะ ทำให้บูทมันหลุดนะครับมันก็ไม่อยู่นะครับ เปลี่ยนบูททุกครั้งต้องตอก อัดเข้าไปนะครับ เปลี่ยนบูททุกครั้งต้องตอก อัดเข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็ แกนหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับ หลังจาก <coughs> ที่เราเปลี่ยนบูททั้งบูท หน้าแล้วก็บูทหลัง เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ น้ำมันจักรนะครับน้ำมันจักรหรือน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นก็ได้นะครับใส่ไปในสักหลาดซับน้ำมัน ที่ เป็นผ้าสักหลาดนะครับใส่ไปเพื่อสำรองนะครับสำรองเวลาเราใช้งานพัดลมนะครับสำรองเวลาเราใช้งานพัดลมในกรณีที่เราใช้ไปนานๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าในแกน ส่วนบูชตัวเนี้ย น้ำมันมันแห้งนะครับน้ำมันไม่แห้งหรือจาระบี มันแห้งเนี่ยมันจะ ช่วยได้ในการเอาดึงน้ำมัน ที่อยู่ในสักหลาดเนี้ยมาใช้งาน นะครับมาใช้งานตอนที่มันหมุนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้บูชมันพวกนี้มันติดเหนียวเนี่ยมันก็จะทำให้ บูชมันฝืดนะครับ ส่วน W40 เนี่ย มันช่วยกัดสนิมได้ด้วย ครับหลังจากนั้น <coughs> ทุกอย่างนะครับก็เรียบร้อยเราก็ เริ่มประกอบนะครับประกอบถอยหลังจาก ที่เราถอดยังไงเราก็ประกอบถอยหลังไปเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับผมถอดตัวนี้นะครับผมก็ใส่คืนที่ไป ครับ ใส่คืนที่ไปเลยมันจะมีล็อกมันอยู่นะครับถ้าเราใส่ไม่ตรงล็อกมันจะเบียดนะครับ ชุดนี้มันจะเข้าไม่ได้ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ mark ไว้ก็ได้นะครับผมก็เคย mark แรกๆทำผม mark ถ้าเข้ามันก็จะเข้าตรงร่องมันพอดีนะครับ ถ้าใส่ผิดร่องมันก็เข้าไม่ได้ มันข้างล่างมันก็จะมีบ่ารับอยู่นะครับ ใส่ให้ไปสุดบ่ามันนะครับ มันจะเสมอพอดี ครับอัดเข้าไปสุดบ่ามันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ บูทหลังไอ้แกนหลังอย่างที่ผม เดี๋ยวใส่ตัวนี้ เมื่อกี้อยู่ข้างบนนะครับอยู่กับเข็มขัดชุดนี้แล้วก็มันมีเขี้ยวมันล็อกมันอยู่นะ สังเกตเขี้ยวล็อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็ดจระบีเก่าออกก่อนเดี๋ยวมันไปกัด เข้าไปกัดบูทอีก ครับ W40 มันจะเช็ดแล้วมันสะอาด มันเอาจระบีเก่าออกหมด พวกคราบสนิมพวกอะไรมันกัดออก ไม่ใช่เชียร์นะครับแต่ว่าผมใช้ตลอด ถ้าสะดวกใช้น้ำมันจักรก็น้ำมันจักรก็ดี ประหยัดด้วย ล็อกน็อต2ตัว น็อตสั้นนะครับตัวนี้น็อตสั้นเกลียวละเอียด น็อตสั้นเกลียวละเอียดนะครับ เป็นน็อตสั้นเกลียวละเอียด2ตัวสำหรับล็อก ชุดเฟืองส่ายเนี่ยตัวชุดนี้ชุดเฟืองส่ายถ้าพัดลมไม่ส่าย เราก็มาดูเฟืองตัวนี้นะเฟืองตัวนี้มันเสียบ่อยนะครับ ตัวละ20 บาท สำหรับเฟือง บูทก็ตัวละ20เหมือนกันบางร้านนะครับ แต่ถ้าไปซื้อแถวแหล่งนะครับแหล่งแถวบ้านหม้ออะไรเงี้ย มันก็เป็นถุงถุงหนึ่งมี10ลูก100 กว่าบาท แล้วแต่ บาง ถ้าเป็นอย่างดีก็100 กว่าบาท120ถ้าเป็นถูกหน่อยก็80 บาท10ลูกนะครับ ซ่อมพัดลมได้5ตัว ตัวนี้ ในกรณีไม่ส่ายหรือว่าส่ายติดติดขัดขัด นะครับส่ายแบบ กึด สะดุดสะดุดนะครับตัวนี้ส่ายสะดุด ให้เรา ถ้าส่ายแบบส่ายไม่เป็นจังหวะส่ายสะดุดก็มาดูเฟืองส่ายเฟืองบนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเฟืองส่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะส่ายสะดุดเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ทดลองส่ายนะครับเพราะว่ามันไม่หมุนเมื่อกี้ นี่นะครับ ชุดเฟืองส่ายจะเป็นชุดนี้ ครับชุดนี้ชุดเฟืองส่ายนะครับ ชุดเฟืองส่ายที่เสียบ่อยก็คือตัวกลาง ตัวนี้ ตัวกลางนี้นะครับที่เสียเกิดจาก ครับหลังจากนั้นก็ จะเป็นเฟืองชุดนี้ก็คงไม่มีปัญหาเฟืองชุดนี้ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามันก็จะล้มเสร็จแล้วเราก็ใส่คืนที่นะครับใส่ เฮ้ยตัวนี้ตัวเสีย เสร็จแล้วเราก็ใส่คืนที่ มันจะมีลูกปืนอยู่สองด้านแล้วก็ มีสปริงนะครับใส่สปริงแล้วก็ลูกปืนนะครับทั้งสองสปริงแล้วก็ลูกปืนไว้สองด้าน ใช้มือนะครับมือประคองไว้ หัวแม่โป้งกับนิ้วชี้เนี่ยนิ้วกลางก็ได้ นิ้วไหนก็ได้ที่สะดวกครับ ครับประคองไว้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ประคองลูกปืนสองด้านข้างในเป็นสปริงแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปข้างใน ครับพร้อมกับสองมือเนี้ย สองนิ้วที่ประคองลูกปืนเนี่ยบีบนะครับบีบแล้วก็ให้เข้าร่องนะครับสังเกตร่องให้ตรงร่อง ให้ตรงร่องเข้า ร่องพอดีปุ๊บผมก็ พัดลมเนี่ยมันชอบน้ำมัน แต่อย่าไปฉีดขดลวดนะครับ เดี๋ยวปัญหาเกิดนะครับ น้ำมันตัวนี้มันจะไปช่วยละลายพวกจระบีที่มันเสื่อมสภาพอยู่นะครับ เฟืองส่ายจบนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ตัว บล็อกใบก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ